I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ดีค่ะ
ครับ
พบกับเราช่อง
พบกับเราช่อง A and Q แม่อ้อย
แม่อ้อยและ อี คิว นะคะ
นี่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะโชว์ของเล่นใหม่นะ
เรามีของเล่นใหม่มาเล่นกันนะคะ คืออะไรแพมแพ
นี่
มสเก็ตบอร์ดค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาลองเล่นกันนะคะว่า มันจะสนุกและมันขนาดไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วิ่งกลับตรงนู้นเนาะ
ไปดูกันเลยนะคะนู่นน่ะ ไปกันค่ะ ไปเลย ไปเลยครับ โอ้โห สเต็ป สเต็ปครับ ไปทำหนึ่ง
นะครับ
ข้างไหน
คนฝึกหัดเล่นใหม่ครับ เขาเป็นอย่างนี้แหละครับ คนฝึกหัดเล่นใหม่
วางข้างที่ถนัดนะคะ แล้วเราก็เดินไปกับมัน
นี่ครับ คนฝึกหัดเล่นใหม่ ไปครับ ไปต่อกันนะครับ
ฮะ
คิวนั่งแล้วแม่เข็น
โธ่เขาให้ฝึกเล่นไม่ใช่มานั่งเข็น ตาย
เข็นให้หน่อย
เข็นยังไงอะ
ขอยืมไม้พายหรืออะไรก็ได้ เหรียญก็ได้ ขอยืมเหรียญหน่อยแม่ อ่าแล้วครับ
ยื่นมือไกลดิยื่นมือไกล
เรากำลังจะเข็นนะครับ
ยื่นสุดแขนกดไปแล้วครับ ไป
เออเออยังไม่หยุดนะครับ ยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
ไปต่อครับ
ไปกันต่อครับ
อ้าว
ไปแล้วครับ
อ้าว
เดี๋ยวกลับโยก
เฮ้ยสนุกดีนะ
คนเข็นนะสิ สนุกหรือเปล่าครับ เขาให้ใช้เท้า อันนี้ว่ายน้ำกันนะครับ แล้วอ่าเพื่อนมาแล้วเห็นไหม กลับมาแล้ว มือใหม่หัดเล่นนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป เป็นจังได
เจ็บตูด
เจ็บถูด
ลีลาครับ เขาจะชนก บ่อน้ำไหมครับ ไม่ไม่ แม่ห้า อันนี้คือเทคนิค ถ้ามันจะวิ่ง ทำอย่างนี้
อ๋อ มันก็หน้าแข้งอะดิ เอาใหม่
เอาล่ะโอเค ครับสเก็ตบอร์ด
ไม่เห็นเขาทำง่ายง่ายเลย
ก็เขาฝึกมาดีอ่ะ
เราไม่คล่องเลยอ่ะตอนนี้ใหม่อยู่อะเนาะ
ใช่ ครับเขาเขากำลังทำใหม่ครับ
มันมันลื่นมากเลย
เอาครับ ครับ
อยากยืนทรงตัวได้อะ
เอาครับ
ขอยืน
คราวนี้ คัด เอาละครับเขาเริ่มทำได้แล้วครับ แม่เริ่มทำได้แล้วครับ นะครับทรงตัวได้แล้วครับ
ว้า ว้า
แล้วเขาจะคว่ำก็ไม่รู้ครับ แล้วไม่รู้ว่าเขาจะคว่ำอะไร
ตาลูกชายบ้าง
เกือบจะได้แล้วนะเมื่อกี้
ครับ
ครับ ตอนนี้สายตาเราอยู่ที่สเก็ตบอร์ดนะครับ
ว้า
ว้ายกดอย่างที่คิวบอก
โอ้ยเจ๋งอ่ะ ทำไม
ครับ
ไปแล้วนะ
เขากำลังไป ครับ ดูครับ ดูขาเขา ขาที่เรียวแล้วก็สะดุดสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดเขาบินไปแล้วครับ
เขาให้ไปข้างหน้า ตัวเองไปข้างหลัง
สเก็ตบอร์ดเขาบินไปแล้ว ครับครับ อุ้ย
เฮ้ยเกือบได้แล้วอ่ะไอ้เรื่องจริงๆถ้าสมมติว่าทรงตัวได้นะ
สเก็ตบอร์ด
เจ๋งมากเลยอ่ะ
ขอสัมภาษณ์นะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยค่ะ มีความหวาดเสียว เกร็งๆเล็กน้อย แต่ก็สนุกดีอ่ะ อยากเล่นเป็น ลงทุนซื้อเลยนะเนี่ย
อืมใช่ ครับเขาไปต่อครับ เขาสะดุดอีกแล้วครับ คราวนี้ถ้าเขาสะดุดอีก ผมจะให้ ให้อะไรรู้ไหมครับ
ให้อะไรครับ
บทลงโทษครับ
บทลงโทษอะไรครับกลัวจังเลย กลัวจังเลยครับ
การที่ผมนั่งตรงนี้แล้วก็ให้แม่เข็นไป
อ๋อบทลงโทษคือให้ลูกนั่งแล้วให้แม่เข็น
ใช่ครับ
โอ้ย เราต้องทำให้ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค ลุย ขาขึ้น อึ๊บ
หยุดก่อนเดี๋ยวมันลงน้ำ
ครับ ลูกเอาเท้าไว้ตรงที่หน้าล้อหน้าให้ดีๆอ่ะ แล้วเออ
เนี่ยเหรอ
เออ ประมาณนั้นแหละลูก แล้วก็เวลาลูกเอาเท้าขึ้นข้างหลังอ่ะ ก็เอาวางไว้ประมาณล้อหลังอ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ไหมล่ะ
ต้องทรงตัวให้ได้อ่ะ
ถอดล้อออกไปล้อหนึ่งไหม
ล้อหนึ่งมันก็ มันไม่หมุนแล้ว มันไม่กิ้งแล้ว <laughs> เอาไป
ซ้ายนิด เอียงซ้ายนิด
เล่นด้วยเท้าไม่ได้นะครับ ก็ต้องเล่นกันแบบนี้ครับ
เอียงขวาหน่อยเอียงซ้ายนิด ให้มันเอียงได้นะ แมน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 
ลากจูงแล้วค่ะ
แมน
อ่ะ ได้เวลาลากจูง ไป เป็นไง
มันเลี้ยวได้แล้ว
ใช่ โยกซ้ายโยกขวา
ซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวา แต่ขาดอย่างหนึ่งครับเหรียญบาท
เอามาทำอะไรครับ มันก็เป็นรอยสิครับ
ถ้ามีก็ได้ครับ หรือ หรือหรือหรือ
เล่นสนุกเลย สนุกจริงๆ
ชนแล้วเนี่ยปวดขาด้วย
<laughs>
ครับเขากำลังจะฝึกใหม่อีกรอบครับแม่กำลังจะฝึกใหม่ สู้ๆ
พี่เขาบอกให้ทำอย่างเงี้ยจน คล่องก่อนเราค่อยเอาขาข้างหลังขึ้น
ว้าว เขาทำดีครับเขาไปได้แล้วครับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เย้ครับ ช่วงช่วงโฆษณาจบไปแล้วครับอ่ะ ดูครับ โอ้ย เกือบไปครับเขาเนี่ย
เกือบได้ละ
เอาครับ เขากำลังทำใหม่อีกรอบครับ ไม่รู้ครับว่าคราวนี้เขาจะได้หรือไม่ อุ้ยเฉียวครับ เขาเกือบได้แล้วครับ
ถ้าเราเร็วเกินไปมันก็จะลื่น
ใช่ครับ อุ้ย
ลูกชายบ้างนะคะ ไปค่ะ ลุย โอ้โหครับ โอ้โหครับ
โอ้ my god
โอ้ my god
มันอยู่ใกล้เกินไป
โอ้โห ใช้สะโพกเนี่ยครับ <laughs> ชน
จุด
ชนนะ
เกือบไป เอาละครับ
วันนี้เราก็จบคลิปกันแค่นี้นะคะ
ใช่ครับ
ห่างหายไปหลายวัน <laughs> ถ้ามีเวลาว่างแม่กับ อี คิว ก็จะมาอัดคลิป
ใช่ครับ
หาอะไรเอามาลงให้ดูกันนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ขอจบคลิปกันแค่นี้นะคะ
ครับ
อย่าลืมติดตามช่อง A and Q แม่อ้อยและ อี คิว ด้วยนะคะ
ครับ
กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง
กดไลค์ กดแชร์
ให้คลิปเราด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บายดีครับ